สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลาThailand วันนี้พี่ต้อยก็วันหยุดนะคะ พี่ต้อยก็มาเดิน ทุ่งนาคันนา ชมธรรมชาติ ดู นี่ดอกถั่วผีนะคะนี่ค่ะ เยอะเลย ฝนลงเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ วันนี้ก็ท้องฟ้าเป็นน้ำเลยอ่ะ เยอะ ฝน พายุเข้า อากาศเปลี่ยนดูแลสุขภาพกันนะคะ ถ้าตกหนักๆที่อื่นก็อาจจะน้ำท่วม ก็ส่งกำลังใจไปให้ จังหวัดที่ เกิดอุทกภัยนะคะ ค่ะ ได้ก็เดิน มาดูทุ่งนา ดอกถั่วผีเต็มเลยค่ะเนี่ยค่ะ ออกดอกสวยๆทั้งนั้นเลย สีเขาจะสวยดอกถั่วผีอ่ะ ผักเสี้ยนผีก็เยอะค่ะ เดี๋ยวพี่ต้อยพามาดูตรงผักเสี้ยนผี ดูดอกถั่วผีก่อน มีแมลงตอมเกสร ก็เป็นธรรมชาตินะคะ แมลงเขาก็จะกินน้ำหวาน จาก ดอกไม้ดูเนี่ยเต็ม เดี๋ยวมาดูผักเสี้ยน นี่ค่ะผักเสี้ยนผีก็เยอะนะ ดอง พี่ต้อยก็ชอบกินผักเสี้ยนดองนะ เขาบอกเป็นกิมจิ แดนสยามนะ ผักเสี้ยนดองเนี่ย อร่อยนะ เมื่อก่อนแม่ดองอร่อยมากเลย ใช้น้ำซาวข้าวนะ เราจะหุงข้าวอย่างเงี้ยเราก็ซาว เอาน้ำมาดอง พี่ต้อยอ่านเจอในเน็ตอะมันเป็นกิมจิแห่งสยามก็คือดองอะค่ะ ผักเสี้ยนดองเนี่ยอร่อยสุดยอดดองแล้วค่ะ แต่พี่ต้อยยังว่าจะลองเก็บไปทำดูอยู่ จะไปทำ แต่มันจะเหมือนผักเสี้ยนบ้านที่แม่ปลูกอะแต่นี่มันเป็นผักเสี้ยนผีคะน้าเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลย เยอะขึ้นเป็นดงเลยผักเสี้ยน ดองเราก็ไว้กิน กับน้ำพริกได้เราดองเองอะค่ะ ไม่มีมันสะอาดอยู่แล้ว เราก็ใช้น้ำซาวข้าวนี่ค่ะดอง เดี๋ยวพี่ต้อยว่าจะสักวันจะดอง เนี่ย นี่ค่ะ ต้อยเด็ดมาละ ผักเสี้ยนผีเยอะค่ะ เป็นดองจริงๆนะคะ แกะแล้วถ้าเราดองจริงเราก็เลือกอ่อนๆไปดอง เขาจะขึ้นเยอะนี่ออกดอกแล้วล่ะตอนนี้ เริ่มจะแก่แล้วออกดอกแล้ว นอกจากผักเสี้ยนผีแล้วนะ ผักบุ้งก็มีค่ะเนี่ยค่ะ ผักบุ้งแดงคะนาเยอะมาก เยอะจริงๆ ผักบุ้งนาหรือผักบุ้งแดงเนี่ยเขาก็มีประโยชน์นะคะ แก้อัลไซเมอร์ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็บำรุงสายตา ลดน้ำตาลนะคะ ต้านอนุมูลอิสระด้วยนะ ผักบุ้ง มีประโยชน์ค่ะ กินมีประโยชน์เยอะเลยค่ะขึ้นน่ะ แต่ว่าถ้าเก็บกระดินนี้เราก็ต้องระวังนะ ต้องพยาธิต้องแช่น้ำเกลือ หรือล้าง ด้วยน้ำส้มหรือด่างทับทิมนะคะ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวพี่ต้อยจะพามาดูตรงนี้ดงเลย กระดินนี่เนี่ยยอดที่เขาขายกับส้มตำเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ แต่พี่ต้อยไม่ค่อยกิน ถ้ากินก็เขาแถมเขาให้กับส้มตำมาก็ต้องมาล้างนะ ล้างก่อนล้างใหม่ นี่ค่ะยอดสวยๆงั้นเลยค่ะเนี่ยค่ะ แต่ว่าถ้าพี่ต้อยเก็บไปผัดน้ำมัน พี่ต้อยก็อยากชอบเก็บยอดตั้งๆ <laughs> ตั้งๆแบบเนี้ยเนี่ยอ่อนนะเนี่ย เนี่ยค่ะ ก็เก็บไปพอดีผัดเลยอะ ผัดแล้วก็ทุบใส่เต้าเจี้ยว ทุบพริกขี้หนู ข้าวผัดร้อนๆอร่อยค่ะ ผักบุ้งขึ้นเยอะเลยค่ะคะน้า เนี่ย ไม่มีอะไรก็เก็บไปผัดได้จานหนึ่ง อร่อย ยอดเขาก็โอเคตั้งๆอย่างนี้นะพี่ต้อยชอบเก็บยอดตั้งๆอย่างเงี้ยไอ้นอนๆนะไม่ค่อยชอบเก็บ นอนกับพื้นไม่ค่อยชอบเนี่ยชอบเก็บอย่างเงี้ยตั้งๆ นี่แมลงกิน เยอะ คะน้าเยอะค่ะของกินเยอะเลยนะคะสมุนไพรก็เพียบ เดี๋ยวเดินต่อเดินต่อ ตรงนี้ยอดขาวค่ะนี่ไม่ได้ติดดิน เนี่ยยอดแต่มีคนเก็บไปนะเนี่ยแต่เขาแตกแขนงมานี่ไงตรงนี้มีคนเก็บไปแล้วแต่เขาแตกแขนงมาเนี่ย นี่ค่ะ แล้วเก็บสั้นๆอ่อนๆเป็นผักบุ้งแดง ผักบุ้งแดงก็ สรรพคุณผักบุ้งอะค่ะสรรพคุณเขาเยอะมากนะคะ เนี่ย แกงส้มต้มผัดได้หมดนะคะ อร่อย นี่ค่ะ ยอดอ่อนๆเนี่ยค่ะ มีประโยชน์เยอะ เมื่อก่อนนี้แกงส้มแกงแต่ผักบุ้งแกงเทโพก็อีกอย่างนะนี่ผักบุ้งพวกนี้จะไปผัดแล้วก็กินพวกกับส้มตำ นะคะ ผัดจาน อร่อยอย่างที่บอก ทุบพริกเต้าเจี้ยวเก็บยอดๆ อ่อนๆนี่ค่ะ เดี๋ยวเดินกันต่อนะคะ นี่ต้นนี้เขาเรียกต้นอะไรอะคะนาชอบขึ้นนะ สวยนะคะ เขามีดอกสวยเนี่ย สวยมากเลย นี่ดอกเขานะคะ เป็นหญ้าอย่างหนึ่งนะ แต่พี่ต้อยไม่รู้จักหรอก สวย ออกดอกสวยเลยค่ะ ชอบขึ้นที่นาในนาหรือว่าคันนาทุ่งนาเนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นก้านเนี่ย สวยเลยปลูกเป็นไม้ประดับได้ พี่ต้อยปักไว้ตรงนี้ ก้านเขาก็แข็งนะ นี่ค่ะ <laughs> ดูข้าวสิคะกอใหญ่เลย วันนั้นมาถ่ายคลิป วันแม่ ยังเพิ่ง ออกรวงมาตอนนี้ออกเยอะแล้วค่ะนี่ค่ะ แมลงอะไรก็ไม่รู้ว่ากินข้าวเต็มเลยตัวสีส้มๆอ่ะ เดี๋ยวพี่ต้อยให้ดู เนี่ยที่ข้าวอ่ะเขาก็เหมือนแมลงเต่าทองว่ะเดี๋ยวพี่ต้อย เอามาง้างมาให้ดูใกล้ๆเขาบินนะ นี่ค่ะ ตัวเขาจะสีส้มอ่ะ บินอ่ะ มันไม่ใช่เต่าทองแต่มันตัวเหมือนแมงเต่าทองแต่มันสีส้ม ดูข้าว รวงเต็มเลยค่ะเนี่ย แต่ก็หญ้าเยอะนะ กอใหญ่ๆ เมื่อก่อนเนี่ยในน้ำมีปลาในนามีข้าว จับปลาสนุกมากนะคะ ปลาในนานี่ <laughs> อร่อย เมื่อก่อนนะ ดำนานี่แม่ดำนานี่พี่ต้อยชอบไปเจอจับปลา ปลาตกคักเขาเรียกปลาตกคักนะคะ จับทีก็ได้พอแกงเลยนะคะ เยอะ นะ ปลาในนาเยอะมากเมื่อก่อน นี่ผักเสี้ยนผีต้นนี้ใหญ่มากเลย ดอกสวย พี่ต้อยก็พามาดูรวงข้าวนี่ค่ะ ไม่ได้ดูหลายวันคิดถึง <laughs> นี่ค่ะ กอใหญ่รวงเยอะนะคะนี่ค่ะ ตัวกอหนึ่งรวงเขาก็ เนี่ยเยอะเลย ดูแมลงสีส้มๆนะแมลงอะไรไต่ข้าวอยู่ นั่งรับลมเย็นๆชมทุ่งนะคะ <laughs> ชมต้นข้าวรวงข้าว ดู ผักดูสมุนไพรขึ้นตามคันนา อันนี้ดอกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยค่ะพี่ต้อยเห็นอยู่ มันดอกเล็กๆแต่สวยนะนี่ค่ะ ดอกเขาเล็กจริงแต่เขาสวย สวยดอกเล็ก เมื่อก่อนนะ พ่อแม่ทำนาผักแว่นน่ะ ผักแว่นยอดใหญ่ๆพี่ต้อยอ่ะเห็นพ่อแม่จิ้มน้ำพริกเก็บจากนามายอดขาวสวยเลยนะน่ากินมากเลยแต่พี่ต้อยอ่ะ ยังเด็กไงพ่อแม่ไม่ให้ไม่สอนกินพี่ต้อยก็ไม่เคยกินนะผักแว่นเดี๋ยวนี้ผักแว่นหายากนะคะ พี่ต้อยไม่เคยเห็นผักแว่นแล้วนะเดี๋ยวนี้ ผักแว่นน่ะผักขึ้นในนา มันก็จะเป็น เถาๆอะค่ะ แล้วเรายอดขาวๆเลยอะผักแว่น อยากเห็นนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยหายากมากไม่ค่อยเห็นผักแว่นแล้ว นั่นล่ะกินนั่นนะแต่เดี๋ยวนี้มัน เนี่ยกลับไปบ้านว่าจะไปหาผักแว่นหน่อยหายากมาก <laughs> รวงข้าวนี่ค่ะพี่ต้อยพาดูรวงข้าวสวย เดี๋ยวเดินต่อเดินดูสมุนไพรบนคันนากันนะคะ ดูผักบุ้งอะค่ะคันนานี่ขึ้นเลยเนี่ย ยอดขาวๆเลย ผีเสื้อเนี่ย ผีเสื้อตอมดอกงวงช้างอยู่ สวยใช่ ผีเสื้อลายส้ม เนี่ยค่ะเดี๋ยวยอดอ่อนๆเลยค่ะผักบุ้ง เก็บแต่ยอดแต่ยอดนะคะ แล้วก็ผัดเลย ทุบพริก กระเทียมเต้าเจี้ยวอร่อยเลิศเลยตัดน้ำตาลนิดนึง ผักบุ้งเยอะเยอะค่ะ เต็มเลยอ่ะ เดินดูต่อ ผักเสี้ยนผีก็เยอะมากนะคะเนี่ย เดี๋ยวต้องเก็บไปดองสักวันหนึ่ง ต้องดอง กิมจิสยาม กระเจี๊ยบก็เยอะนะคะนี่ค่ะขึ้นบนคันนา ดกมากเลย แกงส้ม ต้มจิ้มน้ำพริก ผัดไข่เขาก็มีคนพี่ต้อยเคยดูในเน็ตเขาก็มีผัดไข่นะ ซอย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 เหมือนเรา หั่นพวกผักกาดดองผัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะเยอะเลยค่ะ กระเจี๊ยบ คะน้า ดกมาก เดินลุยต่อเดี๋ยวพามาดูต้นตะไคร้ตรงนี้ นี่ค่ะเยอะ พาลุย จะได้หญ้าคะน้าฝนมันตกอ่ะ ว่าจะได้อยู่ มะละกอ เนี่ยหญ้าเยอะเลยค่ะ ต้อยว่าจะได้อยู่นี่ตะไคร้ งามแล้วค่ะตะไคร้ มะเขือตายเลยนะ หญ้าฝนตกหญ้าเยอะนี่พริกขี้หนู ปักไม่ออกมาเลยอ่ะเมื่อกี้ร้องอยู่ หญ้าเยอะนะคะคะน้า นกกวักนอนอยู่ในพุ่มต้นไม้อะ ไม่ออกมานะคะนกกวัก กวัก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  กวัก กวัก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  ค่ะนี่เขาจะออกมาดูเดินแถวเนี้ยนะ ที่น้ำเนี่ย โอเคนะคะพี่ต้อยบ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมดูแลสุขภาพกันนะคะสุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ก็ออกกำลัง แต่ไม่ประมาทการอย่าตกนะคะ เพราะว่า เราป้องกันตัวเราเองป้องกันคนในครอบครัวนะคะโอเค ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน นะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ Thank you for watching เห็นนกนางแอ่นบิน บายจุ๊บสวัสดีค่ะ